ภรรยาของครูสลาเป็นพยาบาลแต่พอเพียงค่ะ หลายคนต้องรู้จักกันค่ะสำหรับครูสลานักแต่งเพลงลูกทุ่งของไทย ภรรยาของเขานั้นต้องบอกเลยนะคะว่าดีกรีเนี่ยไม่ธรรมดาเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นถึงพยาบาลแต่ของภรรยาครูสลานั้นไม่เคยใช้ชีวิตที่หรูหราอะไรเลยละค่ะ เป็นการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายทางด้านของครูสลาคุณวุฒิท่านเป็นศิลปินครูประพันธ์เพลงแนวลูกทุ่งอีสานภูมิลำเนานั้นอยู่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นทั้งนักร้องนักแต่งเพลง แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์อีกด้วย แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายท่านนั้นยกให้ครูสลาเป็น พ่อครูทางผลงานเพลงเลย ไม่ว่าท่านจะนำหรือประพันธ์บทเพลงไหนนั้นก็ได้ ถ่ายทอดสู่เทปตลาดเป็นอย่างดี เรียกได้ว่าไม่ว่าจะแต่งเพลงไหนก็ปังกันทุกเพลงเลยทีเดียวละค่ะ หลังจากที่ครูสลานั้น ได้มีโอกาสคุยกันกับทางทีมงาน ท่านก็เปิดใจให้ฟังค่ะว่า จากบทเพลงในการแต่งเพลงที่ไพเราะกินใจท่านมีอยู่ห้าประการเลย หนึ่งคือวิธีการจะต้องขึ้นต้น ต้องโดนใจ สอง เนื้อในจะต้องคมชัด สาม ประหยัดคำไม่วกวน สี่ ทำให้คนฟังนึกว่าเป็นเพลงของเขา และ ห้า จบเรื่องราวประทับใจ ศิลปินนักร้องครูประชาบาลที่เป็นที่รู้จักก็คือเทียนกล่อม ในอดีตที่สร้างสรรค์เพลงสะท้อนชีวิตครูและนักเรียนในถิ่นทุรกันดารชนบทภาคอีสานนั่นเองค่ะ ในวันนี้ทางทีมงานจะพาทุกท่านไปชมภาพภรรยาของครูสลากัน ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ